สวัสดีครับจากร้านภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีวันนี้พามาดูโรตารี่นะครับ โรตารี่ตัวนี้เป็นโรตารี่เม็ด80นะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อฮอเวิร์ดนะครับของฮอเวิร์ดตัวนี้เป็นโครงสร้างใหญ่นะ นี้เป็นโครงสร้างใหญ่นะครับฟันใหญ่นะครับ สำหรับตัวนี้ มียอยปั่นให้ด้วยนะครับมียอยปั่นให้ด้วยสีทำใหม่ให้เรียบร้อยสีสวยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปโดยรวมให้ดูนี่ครับฝาหลังสวยฝาบนสวยนะครับก็ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 25,000 บาทนะครับราคาต่อรองได้ 25,000 บาทครับ ราคาต่อรองได้สำหรับคนที่สนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ครับสีสวยๆครับทำสีใหม่เรียบร้อยตัวนี้ก็มียอยปั่นให้นะครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 25,000 บาทนะครับราคาต่อรองได้มียอยปั่นให้ครบพร้อมใช้งานครับก็สำหรับคนที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีเบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ครับ ก็ฝากกดติดตามทางร้านด้วยแล้วกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ